ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศตอนนี้ หกโมงเย็นใกล้จะหนึ่งทุ่มครับ ผมได้มาเจอ บ้านร้าง อีกหลังหนึ่ง พื้น นี่น่าจะเป็นต้น ต้นพุทราครับ ทางเข้าก็จะรกๆทางเข้าด้านข้างนะครับ ข้างในก็อาจจะมืดนะครับผมเดี๋ยวผม อาจจะต้อง เปิดไฟ อุ้ย ประตู โอ้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟ นะครับ แสดงว่าหลังคานี่ เคยทะลุครับ นี่น่าจะเป็น ห้องครัว ขออภัยเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าของสถานที่ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับเพียงแต่ว่ามาถ่ายทำให้ ทุกท่านผู้ชมได้เป็น วิทยาทานครับ โอ้ก็ กว้างขวางพอสมควรครับ ในนี้น่าจะเป็น ห้องนอน นี่คือคน กรณีที่ไม่มี คนอยู่ ก็จะนี่ ตรงจุดนี้เคย เป็นห้องนอนครับแต่ว่า ประตู ประตูหน้าต่างหาย หนึ่ง อาจจะมีคนมางัดออกหรือสองอาจจะผุพัง ประตูด้านนี้ ผุไปแล้วครับนี่ ด้านข้างครับ นี่คือความ ที่ไม่มีคนมาดูแลก็จะมีหยักใย หยักใย ประตู จุดนี้ก็คือ กระจกแตกครับ แสดงว่ารอยกระจกแตก เกิดจาก เขาเคย ยาแนวไว้จะใช้คอตเทปปิด พอแตกไว้นานปุ๊บ เถาวัลย์ด้านนอก เลื้อยเข้ามาในบ้านได้ ตู้เสื้อผ้าครับ มีเหลือเสื้ออยู่ตัวเดียว โอ้ บางครั้งผมหนึ่งกลัวอย่างเดียวครับกลัวหนึ่ง พวกเล่นยาครับจะชอบมาอยู่แบบนี้แหละครับผม เห็นนี้ผมถึงต้องถือมีดเข้ามาด้วยครับครั้นจะ มาด้วยตัวเปล่าๆก็อาจจะไม่ ปลอดภัยนะครับ ประตูไม่ได้ล็อก นี่เป็นรอย ผ้าอะไรครับที่เขาแขวนไว้ เหมือนผ้ายันครับเนี่ย ผ้ายันครับ ผ้ายัน คนไทยก็จะมี ความเชื่อในเรื่องของ ผ้ายัน ผ้ายันกันสิ่งชั่วร้าย กันสิ่งอัปมงคลเข้ามาในบ้าน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีก ห้องนอนห้องนอนหนึ่งครับห้องนี้รู้สึก ใหญ่กว้าง ฝ้าทะลุหนึ่งตุ๊กแกครับ เจอตุ๊กแกตัว นี่นี่ครับ โอ้เดี๋ยวผมก็จะ ซูมเข้าไปแล้ว ลูกตุ๊กแกแต่ว่า ประมาณด้ามมีดครับ ห้องบานเกล็ด รอย ขาดหาย ไปตามสภาพกาลเวลาก็ถือว่า หลังใหญ่พอสมควรครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ เป็นพื้น พื้นไม้ เตียงใหญ่ นี่ครับ นี่ก็เป็นห้องครัวถ้าหน้าฝนนี่ จุดนี้น่าจะ แฉะไปหมดนะครับเนื่องจากว่า ทะลุ อันนี้เป็นเชือกอะไรครับเนี่ย เชือกสายไฟเก่าครับ โรยลงมาไม่ใช่ว่า หน้าต่างก็ ผุไปตามกาลเวลา อีกไม่นานตัวนี้ก็จะหัก แล้วก็ สภาพ จากหลังคากระเบื้องนี้ก็ต้องทรุดอีกประมาณไม่เกินปีครับตัวนี้ก็จะทรุด เพราะว่าไม่มี คานรับเพราะว่ามันหักไปครับ ประตูโบหาย เดี๋ยวผมจะถ่ายดู รอบๆบ้านอีกด้านข้างนั้นนะครับ ส่วนจุดนี้ หลังคาก็ทรุด มี ห้องน้ำ ข้างนอกบ้านด้วยครับ นี่คือห้องน้ำข้างนอกบ้าน โอ้โห หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง โอ้โหห้องนี้ก็ เถาวัลย์เข้าไปเลยเต็มนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น ห้องอาบน้ำครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นห้อง ห้องใต้ดินห้องเก็บของหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะว่า บางทีแบบนี้ก็คือกลัว กลัวงูเข้ามาอยู่ครับ นี่บันไดขึ้น น่าจะเป็น ระเบียงชมดาว เคยเป็นที่ระเบียงชมดาวครับแต่กลายเป็นว่า คุมไปด้วย ต้นไม้รกครึ้มไปแล้วครับ ครับยังไงก็ จะขออนุญาตออกจาก จุดนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมืด ค่ำ บางครั้ง คนจะถามในคลิปว่า อยู่จุดไหน บ้านอยู่จุดไหนบ้านบ้านร้างอยู่จุดไหน วัดร้างอยู่แห่งหนตำบลใด ผมอาจจะไม่ได้บอกไว้ในคลิปนะครับเนื่องจากหนึ่ง บางครั้งก็อาจจะเป็นสถานที่ ที่เขาไม่ประสงค์จะให้เรามาถ่ายทำ นะครับเพราะอีกอย่างก็ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ว่าผมมา ผมไม่ได้ทำลายข้าวของผมไม่ได้ พูดผิดพูดถูกแล้วครับไม่ได้มาทำลายข้าวของ ไม่ได้มาลักขโมยเพียงแต่ว่า มาถ่ายทำบรรยากาศ ให้ทุกคนได้ชม มา ชมความมนต์เสน่ห์ของบ้านร้างเฉยๆครับ ก็ขออภัยในณที่นี้กับหลายๆคลิปที่ สอบถามเข้ามาเยอะครับว่า บ้านอยู่ตรงไหนตำบลแห่งใด ขออภัยจุดนี้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เฮ้ย พอผมเดินออกมาดัง กำลังจะปิดคลิปเสียงดังโคบข้างในเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม